สวัสดีครับ อารามแดนฝึกฝนนะคะ อันนี้ เป็นคลิปนี้จะเป็นห้องที่3กับห้องที่4ห้องที่3เป็นกลีบดอกไม้ผลาญนะคะ แล้วห้องที่4เปลี่ยนผันพัลวัลแต่ห้องที่3นั้นก็คือจบภายใน4 turn แล้วก็กฎพิเศษของเขาก็จะเน้นตรงปฏิกิริยางอกเงยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็คือตัวละครที่สร้างความเสียหายธาตุน้ำหรือเสียหายธาตุไม้เนาะก็ buff ของเขาถ้าเกิดว่ามันเกิดปฏิกิริยางอกเงยขึ้นมา เราก็จะเหมือนกับสร้างความเสียหายธาตุน้ำหรือธาตุไม้ได้เพิ่มขึ้น ทีนี้หลักๆเลยคือศัตรูเขาค่อนข้างแบบเรื่องของการเปลี่ยนตัวเรื่องอะไรนิดนึงเนาะก็เขาจะหลบเก่งนิดนึงนะคะ ทีมที่เราใช้เป็นทีมนี้นะ คุณก็จะเป็นธาตุไม้ โทษเมื่อกี้ <laughs> กดผิด เดี๋ยวเอานาฮิดากลับมาก่อน เดี๋ยวนาฮิดาย้ายนาฮิดามาแทนที่อายาโตะนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้เนาะคุณ จริงๆนาฮิดาอยู่ตรงกลางก็ดีแล้วนี่ <laughs> โอเค แล้วก็ส่วนอื่นที่ได้เพิ่มนะคะ พวกการ์ดเป็นการ์ดพรสวรรค์ พวกนี้คุณจัดไปได้เลยเผื่อได้ใช้นะ แล้วก็ ถ้าเป็นดาบหรือเป็นอะไรที่เรียกลูกเต๋าของที่เรียกลูกเต๋าอะเอาไปด้วยอย่างเทมาริเอาไปเลยคุณ หรือว่า เปลี่ยนลูกเต๋าให้เป็นที่ต้องการนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็มีที่เผื่ออาจจะได้ใช้เนาะเป็นการ์ดเปลี่ยนตัวละครนะคุณ ส่วนอันอื่นคือเน้นว่ามีเรียกลูกเต๋าให้ได้เยอะที่สุด ถ้ามีวานารานาเนาะ วานารานาจะใส่มาด้วยก็ได้นะคุณ อันนี้อาจจะใช้บางสถานการณ์แต่บางอันก็ไม่ได้ใช้ก็เอาไปย่อยเฉยๆแล้วกันนะคะ artifact แทบจะไม่ได้ใช้เลยเอาไปย่อยอย่างเดียวเนาะเผื่อแบบเกลือตอนที่เราเปลี่ยน ลูกเต๋าไม่ขึ้นมือจริงๆอะไรประมาณนี้ ทีนี้เราก็เริ่มท้าทายเลยนะคะ ก็ในส่วนนี้ มาตรงนี้ก็มีการ์ดอันนี้มาโอเคค่อนข้างโอเคอยู่นะคุณ เปลี่ยนอาหารไป1ชิ้นละกันนะคะ เผื่อว่าได้อาหารมาใหม่ <laughs> เอาเป็นน้องนามาก่อนเนาะ
また見識を広められそうね。
แล้วก็เจดแชมเบอร์ไม่ได้ขึ้น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ดูตามสถานการณ์นิดนึงละกันว่าเราจะสามารถแปะธาตุไม้ ได้ขนาดไหนนะคะ อันนี้น่าจะได้แค่ แปะได้ตัวเดียว <laughs> แปะตัวเดียวไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมาเป็นอายาโตะเนาะ เพราะยังไงก็เรามีเรียกลูกเต๋าธาตุไม้อยู่นะคะ อันนี้เริ่มแปะมาก่อนเลยคุณ
痛くしちゃうかも。
ทีนี้เดี๋ยวเราพอเขาโจมตีมาเขาจะเปลี่ยนตัวละครนะคะ
ちょっと
ถ้าเรากดเปลี่ยนตัวละครตอนนี้เรา
痛いかも。
อาจจะ งั้นเราก็ทำแบบนี้ ถ้าทำแบบนี้เราเสียลูกเต๋าคุณ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนตัวละครไปเลย นะ
ほんの要
แล้วเดี๋ยวให้อายาโตะเขาโจมตีเนาะคุณเขาเปลี่ยนตัวละครมาเดี๋ยวเราก็ นี่เลยคุณแปะธาตุน้ำไปก่อน <laughs> ยังไงเดี๋ยวตัวเนี้ยเขาก็จะแปะธาตุน้ำอยู่แล้วนะ แล้วก็มีอันนี้อายาโตะใส่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ให้อายาโตะไปก่อนเลยก็ได้ เนาะ เขา ความสามารถนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์คือสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่มีค่าพลังชีวิตไม่เกิน 6 ได้อีก1ที อ้าวมันใช้ลูกเต๋าเยอะไปแล้วอ่ะ <laughs> แล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นน้องนาดีกว่าคุณ
また見識を広められそうね。
ถ้าอายาโตะอีกที แล้วเดี๋ยวเราเรียกเอาลูกเต๋าธาตุไม้ออกมาเนาะ เราจะใช้เดนโดคอนะคะ ยังไงถ้าเราโจมตีไปเราก็ไม่ได้ อันนี้ละกัน <laughs> เปลี่ยนอันนึงนะคุณ ถ้าเราใช้ เราโจมตีไปเราก็โดนแช่แข็งอยู่ดีเนาะ
痛くしちゃうかも。
แล้วก็ไม่ได้จบ turn คนแรกอยู่ดีนะคะ ทีนี้ได้เดนโดคอมา แล้วมันก็ทำปฏิกิริยาด้วยก็ระเบิดไปทั้งคู่เลยเนาะคุณ มีการ์ดที่สามารถใส่ได้ งั้น เราใส่ให้น้องนาไปก่อนละกันคุณ ยังไงก็ได้ใช้ จะได้น้องนาจะได้ยืนได้นานขึ้นเนาะ อันนี้จริงๆจะใส่ก็ได้นะ <laughs> เมื่อกี้นี้ แต่ไม่ได้ใส่ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่ให้น้องนาแทน ให้น้องนาโจมตี อันนี้ไปเลยนะคุณ เป็นอันติไปเลยนะคะ ที่เหลือก็เดี๋ยวให้คุณอายาโตะช่วยมานิดนึงเนาะ พยายาม สร้างการโจมตีให้เร็วที่สุดนะคะ อันนี้ turn 2แล้วอย่างน้อยก็ <laughs> เอาโดนแช่ โอเค งั้นเราก็เปลี่ยนตัวคุณ
ほんの余興です。
จริงๆน่าจะเปลี่ยนเป็นคอเล่นะ แต่ไม่ อ๋อ เขาเปลี่ยนเป็นอันนี้มา โอเคเลยคุณ เราใส่อันนี้ให้อายาโตะไปเลยนะคะ ก็จะได้โจมตีเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ
総流水泳。
นี่แน่ แล้วมันก็จะมีอันนี้มันระเบิดเนาะคุณ เดี๋ยวเขาน่าจะโจมตีมาอีกรอบนึง งั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นคอเล่แล้วแหละ เพราะว่าเราโดนแช่ค่ะ <laughs> อันนี้งั้น ให้อาหาร <laughs> ให้อาหาร1คน จะดีไหมเนี่ยคุณ หรือว่าใส่อันนี้ไป อ๋อ เป้าหมายใช้ไม่ได้เนาะ เราต้องจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราใส่อันนี้มาก่อน1ละกันคุณ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคอเล่นะคะ เดี๋ยวให้คอเล่เขา skill ธาตุนิดนึงเนาะ
見習いレンジャー
ตอนนี้ปัญหาคือเราโดนแช่หนักมาก
参上。
เขาเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วคุณ1คน ทีนี้เดี๋ยวอีกอันนึงไม่แน่ใจว่า คอเล่น่าจะโจมตีไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็อันนี้ งั้นเดี๋ยวให้น้องนามายืนนะคะ
ずいぶん待ってたのよ。
สลับมาน้องนา แล้วเดี๋ยวรอบหน้าให้น้องนาเขาอันติเนาะ จริงๆไม่อยากให้น้องนาอันติเลยอะ <laughs> อันนี้จะกี่เท่าไหร่ <laughs> โจมตีเยอะไหมอะ น้องนาไม่น่าได้อันติคุณ เพราะว่าเดี๋ยวเขาโจมตีเป็นธาตุน้ำมา <laughs> เปลี่ยนลูกเต๋าไปก่อนนะ เมื่อกี้ก็ลืมไปว่าเขาน่าจะโจมตีเป็นธาตุน้ำมา ถ้าไม่ได้จริงๆก็เปลี่ยนเป็นคอเล่ไปเนาะคุณ แล้วก็เดี๋ยววนๆสองคน เรียบร้อย น้องนาไม่ได้อันติ <laughs> เราใส่อันนี้แล้วให้น้องนาอันติได้ไหม <laughs> เขาไม่ยอมนะคุณ งั้นเดี๋ยวเราให้คอเล่เขามาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นอายาโตะอีกทีนะคะ โอเค คอเล่ จริงๆอยากให้อันตินะ งั้นก็อันนี้ไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวให้คอเล่เขาอันติอีกรอบนึงนะคะ เพราะ skill ธาตุมา คอเล่ ulti ไปเลย
頼むよこれアパ。
นี่แน่ เสร็จแล้วเราก็จะมี stack ตรงนี้เนาะ เรา ถ้าเปลี่ยนตัว ต้องเป็นอายาโตะมาแล้วแหละคุณ เพราะว่า งั้นเปลี่ยนตัวเป็นอายาโตะมานะคะ
ほんの余興です。
เสร็จแล้วอายาโตะ <laughs> ลูกเต๋าไม่พอเนาะ ก็ไว้รอบหน้า turn หน้านะคุณ อายาโตะเขายังมีอันนี้ความเสียหายธาตุน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวได้เดนโดคอเพิ่มก็ เดี๋ยวอันเนี้ยมันจะยิงเนาะ น่าจะทันเวลานะคะ เพราะเราต้องจัดการทั้งหมด3คน คือถ้าเราจัดการคนนี้เขาขิดไปแล้วเดี๋ยวเขาเรียกตัวมาใหม่ เราจะจัดการได้ไม่ทัน อันนี้ก็ดีเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าลูกเต๋านั้น <laughs> ได้โปรดเลยนะ <laughs> เพราะถ้าไม่ตายมา <laughs> ก่อนอื่นนั้นเราต้องมีลูกเต๋าที่เพียงพอก่อนเนาะคุณ อันนี้มาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอันไหนที่เราโจมตีแล้วได้เยอะที่สุดเนาะ เป็นอันนี้ นะคะ ปลดโล่เข้าไปด้วย1เนาะ อันนี้1แล้วได้เพิ่มมาเขาเปลี่ยนตัวนะคะ งั้นเรา อันนี้ไปอีก1นะ ก็จะขีดไปคนนี้เนาะคุณ โอ้โห ลกแล้วนะตอนเนี้ย อันนี้เขาโจมตีเราไม่ได้แล้วนะคุณ แล้วก็ เดี๋ยวเราน่าจะต้อง ไม่แน่ใจว่าโจมตีปกติ ถ้า ulti เป็นยังไงคะ ulti ไม่ได้อะไรเลยอันนี้ไม่ได้อะไรเลยงั้นเราโจมตีปกติไปแล้วกันคุณทำไมโจมตีปกติคุณแรงจังเนี่ย <laughs> น่าจะได้ buff เมื่อสักครู่นี้นะคะอันนี้สรุปว่าเรียบร้อยแล้ว 3,000 แต้มเนาะคุณฉิวเฉียดมาก ที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะจบ turn ไปอย่างเดียวเลยนะ นี่แน่ เย่ชนะแล้ว <laughs> มีห้องนี้ห้องเดียวที่แบบว่าไม่ได้ถึง 4,000 แต้มนะ มาแล้วทีนี้2อีกห้องนึงนะคะ ของอีกห้องนึง ห้องนี้ค่อนข้างง่ายกว่านะเปลี่ยนผันพัลวัลเนี่ยก็คือเมื่อการ duel เริ่มต้นก็จะสุ่มจั่วการ์ดอาวุธอะไรล่ะ <laughs> อาวุธ1ใบเราต้องจบเกมนี้ภายใน4 turn เช่นกันนะคะแล้วหลังจากที่เราใช้การ์ดอาวุธก็จะทำให้เกิดธาตุสารพัดประโยชน์2ลูกแล้วเกิดมากสุด2ครั้งต่อ turn ทีนี้เมื่อเราติดตั้งการ์ดแล้วหลังจากที่ฝ่ายเราตัวละครเราใช้ skill อ่ะก็จะ อาวุธจะกลับคืนเข้ามือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะคะ deck ที่เราใช้คือ deck อันนี้เนาะเดี๋ยวเลือกแล้ว โทษทีค่ะ <laughs> แก้ไข deck นิดนึง ที่แนะนำ recommend คือเอาสมุดเวทนี้ไปคุณ <laughs> สมุดเวทที่ใช้ในการ เพิ่มลูกเต๋าเนาะแล้วทีนี้จริงๆถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตัวสักคนหนึ่งจะน้องคลีหรือว่า เอาบาบาร่าออกก็ได้ เปลี่ยนให้เป็นธาตุเดียวกันอีกสักคนนะคะ คนไหนก็ได้เลยคุณ ไฟหรือว่าพืชก็ได้พืช <laughs> เอาเป็นนี่ละกันนะคะเราก็ การ์ดนี้ใช้ไม่ได้เนาะเราก็เอาการ์ดเรียกลูกเต๋ามาเพิ่มนะคะเผื่อกรณีที่ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็สำคัญมากใช้น้องเทมาริ คนนี้นะคะเอาไปด้วยน้องเขาจะช่วยนะถ้า มีอันนี้ หนิงกวงอาจจะเอาออกเนาะคุณใส่วานารานาไปด้วยก็ได้คุณวานารานาอยู่ไหนเนี่ย วานารานาคืออันนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เรามีลูกเต๋าเหลือแล้วก็เขาจะช่วยเก็บลูกเต๋าเรากลับมาตอนท้ายนะคะแล้วก็ อันอื่นคือ ถ้าใส่ เป็นอันนี้ไปแล้วกันคุณ <laughs> เผื่อย่อยแล้วกันเนาะ โอเคประมาณนี้นะคะ แล้วที่สำคัญวิธีเล่นอันนี้ก็คือเราพยายามยืนคนเดียวเลยคุณ อย่าลืมเจ็ดแชมเบอร์มานะคุณ อันนี้เราเปลี่ยนไปก่อนละกันนะคะวานารานาเก็บไว้เนาะ ถ้าเป็นไปได้เจ็ดแชมเบอร์ขึ้นมือจะดีมากนะคุณแล้วก็หรือว่าการ์ดอาวุธนะ เราไม่มีสุ่มได้การ์ดอาวุธเลยเหรอ <laughs> เราไม่ได้อาวุธเลยสักคนหนึ่งเลยเหรองั้นเราใช้เป็นน้องคลียืนละกันนะคุณตาดา
クレ参上。
ที่เหลือเดี๋ยวย่อย <laughs> ย่อยให้หมดเลยจ้า ไม่ต้องสนใจ โอเค ใช้น้องคลียืนไปคนเดียวเลยคุณ น่าจะพอไหวนะ <laughs> ก่อนอื่นลงวานารานาไปก่อนเลยค่ะ เราได้อันนี้โอเคดีมาก เพราะฉะนั้นลงไปก่อนเนาะคุณ เสร็จแล้วเราติดตั้งให้น้องคลีเลยคุณ ที่สำคัญคืออันนี้มันจะช่วยเรียกลูกเต๋าเนาะ กรณีว่าเราใช้ skill ธาตุนะคะ ก็จะพอเกิดลูกเต๋าเพิ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวอาวุธมันจะกลับเข้ามือมาอีกใช่ปะ เดี๋ยวก็เกิดลูกเต๋าอีก <laughs> เนาะ เดี๋ยวลูกเต๋ามันเกิดอีกทีนึงคุณ ทีนี้เราก็ โจมตี ใช้อันนี้ไหม เราใส่นี้ไปนะคุณ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาคอเล่ไม่ต้องแล้วคอเล่อะติดอันนี้ไปเลยคุณ <laughs> เพราะว่าใช้วิธีอย่างเงี้ยใช้สมุดแซกหรือว่าอะไรที่อาวุธที่มันเรียกลูกเต๋าได้นะคะ ก็ เดี๋ยวอาวุธมันจะกลับขึ้นมาอีกไหม <laughs> มันจะเพิ่มจำนวนลูกเต๋าให้เรานะคุณ แต่หลักๆเลยคืออย่าลืมฮิวนะคะ <laughs> ถ้าไม่ฮิวเดี๋ยวเราจะขิดเนาะระหว่างทาง เพราะฉะนั้น นี่แน่ ว่าแต่อันนี้ความเสียหายไฟนี่ใครเบิร์นเนี่ย อันนี้ใช้ธาตุโจมตีปกติใช้ธาตุไร้สีลดลงเนาะ แต่ว่ามันไม่จำเป็นแล้วคุณ รอบหน้าถ้าอาหารขึ้นมือก็ฮิวให้น้องเขาไปก่อนเลยเนาะ โอเค มีของฮิวมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปได้เลย ถ้าเกิดว่าลูกเต๋ามันเหลือเนาะ แต่ถ้าไม่เหลือก็ไม่เป็นไรค่ะ มา โห ลูกเต๋าค่อนข้างเป็นใจอยู่นะ <laughs> กำลังคิดว่าไฟอีกไหมล่ะ ก่อนอื่นเลย เขาโจมตีมานะคะ โอเค เราต้องระวังน้องคลีขีดนิดนึงเนาะ ใส่นี้ไปละกันคุณ แล้วก็ เอ๊ะ อย่าพึ่งละกันนะคะ เราให้น้องคลีโจมตีไปก่อนเนาะ อันนี้ แล้วเดี๋ยว อันนี้ยังไม่ต้องเนาะ เขาเปลี่ยนตัวละครนะ เราก็ใส่ ไม่แน่ใจ น่าจะต้องเปลี่ยนตัวแล้วคุณ เดี๋ยวเราเปลี่ยนนาฮิดามาแทน น้องคลีน่าจะ ไม่ <laughs> ยืนไม่ไหวแล้วแน่เลยคุณ งั้นเราใส่ให้นาฮิดาไปก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ อันนี้ พอใส่แล้วมันได้ลูกเต๋า น้องคลีอันติไปนะคะ ทิ้งท้ายไว้เลย นี่แน่ เขา skill ธาตุมาน้องคลีต้องไปแล้วแน่นอน เดี๋ยวเราให้นาฮิดามายืนนะ ทีนี้มันมีระเบิดจากน้องคลีนิดนึง เราแปะ skill ธาตุไปเลยค่ะ
覚えたわよ。
เราจะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มเนาะ แล้วก็ได้ระเบิดไปด้วยหนึ่ง ทีนี้ ไม่ได้ลูกเต๋าแล้ว งั้นเราใส่สมุดกลับลงไปเลยคุณ <laughs> แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปฮิวนะคะ เนื่องจากว่ามันไม่ได้อะไรแล้วเนาะ วรรณรณาก็ไม่ได้ใช้แล้ว โอเค อันนี้เดี๋ยวให้มันโจมตีไปนะคะ เรายังโดนอันนี้อยู่เหรอ จริงๆแค่3ตัวเราก็เรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าจะเก็บไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเก็บจนหมด turn อะไรประมาณนี้นะ turn แรกเราไม่ใช่ turn แรกเกมแรกเราให้ น้องคลีเขายืนก็เลยค่อนแล้วก็มีอาหารค่อนข้างเยอะ ก็เลยยืนไหวอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนลูกเต๋าแล้วคุณ เขา skill ธาตุมา อันนี้โดนระเบิดไป เรียบร้อยเราได้มาอีก 1,000 ฟรีๆ ทีนี้ เราต้อง เปลี่ยนลูกเต๋านะคะ แล้วก็ใช้ skill นี้ไป1
覚えたわよ。
เดี๋ยวจะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มเนาะ แล้วก็เดี๋ยวการ์ด <laughs> กลับขึ้นมือใช่ไหม อ๋อ มันไม่กลับขึ้นมือแล้วดิ กลับไหมอ๋อ กลับจ้า เราก็โจมตีไปเรื่อยๆเลยคุณ <laughs> อันนี้ไปเลย ใช้ให้คุ้มค่านะคะ
これこそが知恵の伝道。
แล้วก็ ถ้าโจมตีปกติ เราอยากเปลี่ยนให้เป็น อันนี้ใช้ธาตุไร้สีลดลงใช่ไหม อันนี้ไปก่อนละกันคุณ โจมตีนี้มานะคะ
はびこりなさい。
มาได้มา 4,000 แล้ว เสร็จแล้ว ใช้ธาตุไร้สีลดลงไม่ทันแล้ว ทันไหม จ่ายนี้ไป1คุณ นี่ <laughs> ใช้ลดลง1นี่ไง โจมตีไปอีก1แค่นี้ก็เอาเหรอ เดี๋ยวอันนี้มีเบิร์นอีก1นะ <laughs> ไม่พอแล้วพอแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วคุณ ก็ประมาณนี้ห้องนี้รู้สึกว่าจะง่ายกว่าอีกห้องหนึ่งนะ ถ้าการ์ดขึ้นมือนะคะ เอ้า เหลืออีก turn เหรอ <laughs> เอ้า แล้วดูการ์ด ดูใจคอ คุณจะไม่ให้เรามีธาตุอื่นเลยเหรอ <laughs> ให้น้องนาเล่นหน่อย มา เดี๋ยวเราอันติไปได้เลยนะคะ จุดนี้
私のお家にいらっしゃい。
นี่แน่ เสร็จแล้วเขาน่าจะเปลี่ยนตัวคุณ <laughs> นี่ไงเขาเปลี่ยนตัว แล้วเดี๋ยวเราก็งั้นเราก็ใส่หนังสือกลับลงไปอีกนะคะ แล้วก็ของพวกนี้เอาเมื่อกี้ลืมให้น้องนาใส่ <laughs> อดเลยอดเลย อันนี้แปะอันนี้ไปอีกหนึ่งเนาะ
痛くしちゃうかも。
นี่แน่ ทีนี้ก็จะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มนะ แล้ว เราก็ อันพวกเนี้ย เปลี่ยนไปได้เลยคุณ เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เอาโทษโทษ กดผิดกดผิด เปลี่ยนไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็แปะไปอีกหนึ่งเนาะคุณ
覚えたわよ。
เดี๋ยวจะได้ระเบิดไป2คน เวลาอันเนี้ยธาตุไฟมันปึ้มไป <laughs> ปึ้ม เราหมดทุกอย่างแล้วคุณ ยกเว้นให้น้องนากินอาหารละกันอะ เอาไปน้องนา <laughs> ใจคอคนเรา มาฮิวไปหนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้โดนไป ส่วนอันนี้ก็ระเบิดไปหนึ่ง ติดธาตุ อันนี้โดน อ้าว เสียใจ อีกคนนึงไม่ได้หรอ <laughs> มาอีกแล้วนะเธอ โอเค ชนะเรียบร้อยนะครับ ได้มา 5,000 แต้ม ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการต่อสู้อารามแดนฝึกฝน อารามแดนฝึกฝนจะอยู่จนหมดอัปเดต 4.2 นะคะ เดี๋ยวถ้าอัปเดตใหม่เพิ่มมาก็มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ